และตอนนี้นะคะแนนก็อยู่กับ ห้า หนุ่ม Plan B สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บโอ้
เมื่อกี้เรามีคุยกันหลังไมค์แบบเป็นภาษาไทย เพราะว่ามี member เป็นคนไทยด้วย แล้วก็แบบว่าจะบอกว่า member ต่างชาติวงเนี้ยพูดไทยชัดมากเลยนะ
ครับ
เออ แล้วก็
태국 어
ใช่
ค่ะ
잘 하 시더라고 요.
ครับพูดภาษาไทยครับ
นี่นี่เห็นไหมเขาฟังรู้เรื่องด้วย แล้วก็สวัสดีคุณปูนกับคุณโจด้วยนะคะ วันนี้จะมาเป็นล่ามให้กับเรานะคะ
ว้าว
<laughs> ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยเหรอ
เจอครับแบบว้าวว้าวว้าวครับแบบว้าว
เออ
เชียร์ครับ cheer up cheer up
ว้าว
เชียร์อัพครับ
ว้าวไปก่อนว้าวไปก่อนเออ
ว้า ว
อ่ะเห็นว่าวันนี้ไปหลายรายการเหมือนกัน วันนี้ตื่นกันกี่โมงคะหนุ่มๆ
อืม
ถึงกี่โมง
ตื่นกี่โมง
วันนี้ตื่นแปดโมงเช้าครับ
ตึงตึง
แปดโมงเช้าครับ
แปดโมงเช้าครับ
ใช่ครับ
แปดโมงเช้า
ใช่ครับ
ออกกำลังกายไหมตอนเช้า
운동 하셨어 요?
ไม่ไหวเนาะ
ทุกวันออกออกกำลังกายครับ
คนนี้ครับคนนี้ออกทุกวันเลยครับ
หรอ
ใช่ครับ
เขาจะตื่นเช้าสุดเอ่อในบรรดากลุ่มเพื่อนครับเพราะผมนอนหอเดียวกันใช่ไหมฮะเขาตื่นเร็วสุดเลยครับตื่นมาแบบฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใน member ครับ มาออกกำลังกายใช่ครับ
เฮ้ยสุดยอด ลืมให้แนะนำตัวเพราะว่าเมื่อกี้แอบแบบเช็คชื่อด้านหลังไมค์ไปแล้ว
อ่า
แต่ว่า
อ่า
หน้าไมค์ให้แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า
โอเคครับ
인 사 부탁드립 니다.
ค่ะ
What's your plan? Plan B.
Plan B
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพวกเรา
พวกเรา
พวกเรา Plan
Plan
Plan B
B คร
B ครับ
ครับ
ับ
ครับ แต่ละคนชื่ออะไรกันบ้างครับ
자기소개.
สวัสดีครับผมชื่อฮิครับผมเป็น leader แล้วก็แรปเปอร์ครับ
อู้
สวัสดีครับผมชื่อฮาวเป็น vocal จาก Plan B ครับผมเป็นคนจริงยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับขอบคุณครับ
Yes
นี่ชัดแจ๋วแหวว
สวัสดีครับผมชื่อฮันครับผมเป็นคนเกาหลีครับ main vocal main dancer ครับ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับลอยครับ main vocal ครับเป็นคนไทยครับ
เออ
สวัสดีครับเจ Plan B ครับผมเป็น main rapper ครับผม
ค่ะ
อืม
ครับผม
ถาม
ครับผม
ครับผมครับ
ครับผมถามลอยกับเจมส์เราเคยแบบเคิมเคิมบ้างไหมพอเพื่อนเพื่อนแนะนำตัวมาสวัสดีครับผมลอย
ครับ
ทุกวันนี้เริ่มพูดไทยไม่ชัดแล้วครับผม
ใช่ครับ
เคิมเคิม
ทุกวันนี้
ลิ้นลิ้นมันเริ่มแบบ
มันไม่ไปใช่
ใช่
เออ
ไหม
ครับมันเริ่มแบบพันๆกันแล้วครับ
สำเนียงเราเริ่มแบบ ติดติดบ้างแล้วครับผม
ใช่ครับ
แทนที่ว่าเพื่อนต่างชาติอยู่กับเราจะพูดไทยได้ชัดขึ้นกลายเป็นว่าเราเองก็พูดไทย
ไม่ช้าทุกกัน
คือผมคือผมจะบอกว่า member ต่างชาติอะครับพูดไทยชัดขึ้นครับผมแต่ว่า
ครับผม
แต่
ฮะ
พวกเราเนี่ยครับพูดไทยเริ่มไม่ชัดแล้วฮะ
พวกเรา แล้วก็เริ่มไม่รู้เรื่องด้วยครับ
เริ่มติดแบบ
เออ
เริ่มติดอ่าง
ถามถึง Plan B หน่อยเดบิวต์มากี่เดือนแล้วคะถึงปียัง
ยังไม่ถึงครับเพิ่งเดบิวต์เองครับ
อ๋อยังครับ
อืม
อืม
สิงหา
ใช่ครับ
อืม
สิงหา
ประมาณสักกี่ปีได้ละคะเอ้ยกี่เดือนกี่เดือน
เพิ่งเดบิวต์จริงๆวันที่สิบเจ็ดสิงหาที่ผ่านมาเองครับ
ใช่ครับเพิ่งมี showcase ไป
พวกเราเป็น rookie ครับ
ใช่ครับผม
เอาเหรอ
ครับเป็นศิลปินหน้าใหม่ครับ
แต่คุณมีซิงเกิลมาแล้วนี่
ครับผม ใช่ครับสามซิงเกิล
ใช่ครับคือหนึ่งอัลบั้มพวกเราปล่อยไปเลยสามเพลงครับ
สามเพลง
ใช่ครับผม
จุก
อื
สามเพลง
เดี๋ยวนะเดบิวต์สิบเจ็ดสิงหา
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ปล่อยเพลงวันที่หนึ่งกรกฎาคมเหรอ
ใช่
ครับผม
ใช่
ครับคือเรา
ใช่ครับ
ครับ
แบบเขาเรียกว่า
ปล่อยเพลงก่อน
กับกับทางการตลาดนะครับแบบว่าปล่อยเพลงมาก่อน
มันเป็นเรื่องอะไรเรื่องของแบบเลิกยามเหรอ
ใช่
เป็นเรื่องของอ่าการทดลองครับ
เอ่อ
<laughs> เป็นอ่ะจริง
คือ คือตอนแรกที่เราวางแผนกันไว้เพราะเราอยากแบบว่าเปิดปล่อยเพลงเพื่อให้คนรู้จักตัวตนของเราก่อนครับผม
ครับรู้จักพวกเราครับ
อืมอืม
แล้ว
แล้วก็จะมาร่วม
เสร็จแล้วเนี่ยแบบเรากะว่าถ้าเราปล่อยเพลงออกไปเนี่ยครับเราก็จะได้แบบสามารถ
อืม
데뷔 공식 데뷔 하기
ทำ fan chant ได้อะไรเงี้ยครับให้คน
อืม
전 에
ครับ
ก็สามารถร้องตามเราได้
노래 릴리 즈 한
ครับ
ด้วยอะไรเงี้ยครับเราเลยเลือกจะปล่อยก่อนฮะ
이유가 있냐 고.
แล้วก็เป็น showcase
อืม
ใช่ครับ
อ่าในวันสุดท้ายของเพลงที่สามครับ
ใช่ครับผม
อืมค่ะถาม leader หน่อยดีกว่าถ้าให้นิยาม Plan B Plan B เป็นศิลปินแบบไหนแนวไหนคะ
플랜 B는 어떤 그룹이냐고.
เราเรา
โอเค
Plan B เอ่อฮิปฮอปไอดอลกรุ๊ปครับ
ค่ะ เป็นฮิปฮอปไอ
ไอด
ใช่
ดอลกรุ๊ป
อลครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าปกติถ้าเป็นไอดอลก็จะนึกถึงแบบบอยแบนด์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ครับผม
อ่า
เออแต่ว่าฮิปฮอปแปลว่าทุกคนก็ต้องร้องฮิปฮอปได้แรปได้ดิ
ครับ
ชอบฮิปฮอป
ชอบฮิป
ฮิปฮอปชอบ
คือพวกเรา
ฮอปครับ
มาก
based on ชอบ
ครับก็จะมีแบบ
ดนตรีฮิปฮอปครับผม
แรปที่ต่างกันหรือว่าลายลายร้องที่แตกต่างกันครับก็เอามารวม
ใช่
อืม
กันนะครับแม้กระทั่งแบบ styling ที่แบบว่า
อืม
เหมือนใส่แบบนี้ใช่ไหมครับแต่ก็ไปมีความฮิปฮอปแบบมี pants มีแบบ
อืมมีตุ๊กตา
ที่โหลดลงมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับมีตุ๊กตา detail เล็กๆอย่างเงี้ยครับ
คือ detail ของพวกเราคือไม่ใช่ฮิปฮอปแค่กับดนตรีอย่างเงี้ยครับเราฮิปฮอปกระทั่งแบบการเต้น
ครับ
หรือว่าจะเป็นเรื่องสไตลิสต์เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ถึงเราจะ
อืม อืม
based on ความเป็นฮิปฮอปอะไรเงี้ยครับแต่เราจะมีเอ่อดนตรีด้านอื่นมาผสมเช่น อาร์ แอนด์ บี Pop อะไรเงี้ยครับผมแต่แค่เรา based on ความเป็นฮิปฮอปเฉยๆอย่างฮานเขาก็จะแบบเป็นแนว
อืม
อาร์ แอนด์ บี หน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืมชอบด้วยกันครับ
อืม
ใช่ครับ
หรอแล้วปกติฮันฟังเพลง อาร์ แอนด์ บี ชอบใครเป็นพิเศษคะ
Overflow ครับ
เออ
โอ้โห
คือ
วันที่เพก
ไม่หลุดธีมใคร
What your uh, favorite artist?
ชอบใครอาร์ แอนด์ บี artist ชอบใครชัวร์
Artist, artist, อาร์ แอนด์ บี artist.
อาร์ติส
อาร์ แอนด์ บี artist
음.
อืม
ใคร
Chris Brown
คริสบร
คริสบราว
and
าว
น์
Justin Bieber
จัสตินบีเบอร์
อ่าเออเออเออเขาก็เป็น แบบคนเจนนี้เนาะ
and Plan B.
and Plan
Plan B
ยาว
โอ
of course of
B
้
course เออแล้วก็มาถึงซิงเกิลซิงเกิลนี้เนี่ย Overflow ตอนแรกที่แบบพี่แนนฟังครั้งแรกอะพี่แนนตกใจมากนึกว่าเฮ้ยทำไมวงนี้เขาร้องไทยชัดจังเลยเพราะว่า
อืม
ลอยเป็นคนร้องเริ่มต้น
ใช่ครับ
แต่ซึ่งฟังครั้งที่สองก็ยังไม่รู้ว่าลอยเป็นคนไทย
ฟังต่อ
อ่า
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนแบบ accent ของคุณอะไรอย่างเงี้ยมันเออมันก็คงเป็นแบบที่คุณบอกนี่
มันมันมันเนียนไปกับเพื่อนใช่ป่ะครับ
ครับผม
<laughs> ใช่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 
엠씨 분은 Overflow 처음 들었는데 너무 놀랐어요.
ทำไม ค่ะ
อืม
태국 발 음이
เสียง
ออก
ครับ
음.
เสียงดีไหมครับ
อะไรนะคะ
ออกเสียงดีไหมครับ
การออกเสียงดีไหมคะ
ด
ออกเสียงดีไหมีครับ
ดีเลิศ
ขอบคุณนะครับ
รู้เรื่องเลยใช่ไหมครับ
รู้เรื่องรู้เรื่องถามเออห้าวบ้าง
อืม
เคยมา
โอเล่
เดเน่เน่เดครับครับ
เคยมาเมืองไทยมาก่อนไหมคะก่อนที่จะเดบิวต์
有没有来过泰国之前？
อ๋อ ผมอ๋อผมจำมาประเทศทุกปีครับ
มาประเทศไทยทุกปี
จะมาไทยทุก
ใช่
มา
ปี
ครับมาไทยทุกปีครับ
ทำไมอ่ะ
หลายการสมอนะ
อ๋อเที่ยวผมผมจะเที่ยวประเทศไทย
ไออ๋อเที่ยว
ครับผม
ใช่เออผมชอบอืมประเทศไทยทะเลกับอาหารครับ
ประเทศไทย อ
อื
อ๋อ
ม
ม
และฮุยกับฮันล่ะคะเคยมาไทยก่อนมาก่อนไหมคะก่อนจะเดบิวต์
데 뷔하기 전에 태국어 온 적이 있어요?
มาไม่ครับมา
ไม่
ครั้งไหนครับ
ครั้งแรกใช่ครับทั้งสอง
ครั้งแรกเลย
อืม
คนเลย
มากครับ
อ๋อพูดถึงเพลง Overflow เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นเพลงแบบภาษาไทยแบบทั้งเพลงเลยขอถามได้ไหมว่าทำไมเราถึงเราถึงเลือกที่จะแบบเออพอซิงเกิลนี้ถึงเป็นเพลงไทยถึงแม้ว่าจะมีอะท่อนภาษาอังกฤษบ้างอะไรบ้างอืม
Overflow 노래 는 왜 노래 할 이유가 있으세요? 태국어 노래.
ใครตอบก็ได้ค่ะ
有原因吗？为什么这首歌才
คือจุดมุ่งหมายของพวกเราอะครับคือทั้ง
泰文？
member ต่างชาติเขาเองก็ชอบ T-pop อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
อืม
อืม
พวกเราเลยมีจุดหมายว่าอยากจะทำ T-pop ให้ก้าวไปสู่ระดับสากลอะไรเงี้ยครับผมเราก็เลยเลือกที่จะร้องเพลงไทยกันครับผมเ
ครับ
อืมอืม
พลงหนึ่งในอัลบั้มของพวกเราครับ
ครับ
อืม
และแน่นอนเรื่องที่จะไม่ถามไม่ได้เลยก็คือเรื่องที่ member ท่านอื่นๆต้องร้องภาษาไทย
ครับ
ใช่ครับ
เราต้องเป็นคนช่วยสอนไหมคะเจมส์คุณลอย
เอ่อ
แน่นอนแน่นอนครับ
ใครเป็นนักเรียนดีเด่นที่สุด
เอ่อสำหรับผมนะครับผม
สำหรับเจมส์
ที่สุด
the best student
ผมว่า ทั้งสามคนก็ตั้งใจเท่ากันครับผม
นี
อ่า
่
ขอบคุณครับ
ใช่ครับแล้วก็จริงๆแล้วก็มีครูสอนภาษาไทยครับพวกเขาเรียนกับครูภาษาไทยทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อฝึกเรื่อง
ครับ
อ๋อ
สำเนียงตั้งแต่แบบโปรเจกต์เราเริ่มประมาณปีเศษๆนะครับในการฝึกซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับผมพวกเขาก็พยายามเรียนภาษาไทยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ฝึกจากกับพวกผมด้วยเวลาเราซ้อมเต้นกันเราซ้อมร้องเพลงก็
ครับ อืม อืม อืม
เราก็จะพยายามเอ่อสอดภาษาสอดแทรกภาษาไทยเข้าไปอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
อืม
แล้วก็ทุกวันเวลาเรานอนอย่างเงี้ยครับก็จะได้ยินเสียงเพื่อนร้องเพลงเพลง
เพื่อน
ไทยเหรอ
Overflow ใช่ครับผม
ๆใช่ครับ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เขาจะมีมุมตรงกลางที่บ้านของพวกเขาเขาก็จะนั่งกันสามคนใส่ AirPods แล้วก็นั่ง
ใช่
โอ้โห
ปึ๊บปึ๊บแล้วพวกผมก็จะนอนอยู่แบบนี้ครับแล้วเขาก็จะแบบเปิดประตูเข้ามาทีละคนก็ว่าฟังให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่ผ่านก็ไม่ผ่านไปคนต่อไปมาอะไรอย่างเงี้ย
หลับ มีครั้งหนึ่งผมก็ลอยหลับอยู่ใช่ไหมฮะเขาก็แบบเปิดประตูมาปุ้มผมก็นึกว่ามีเรื่องอะไรเรื่องใหญ่อะไรหรือเปล่า
ค่ะ เออเออ
ท่อนนี้พูดว่าไงนะ <laughs> อย่างเงี้ยผมก็โอ้โอเคโอเคแล้วก็แบบเราก็ซึมสลืออยู่อะไร
อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคโอเค
เอ็นด
เงี้ยครับผมใชู่ครับ
you guys really work, really work hard
นี
อืมขอบคุณค่ะ
่
ค่ะค่ะมีคำไหนของแต่ละคนในภาษาไทยไหมที่เราคิดว่ายากจังเลยในเพลงเนี้ยเอาทีละคนเลย
อ่า
เป็นในเพลงอยาก
อืม
그 Overflow 가 사 중 에 가 장 어려 운 단 어
想问一下，说在这首歌里面呢，你觉得哪一句话是最难、最难发音的？
อ๋อ
อืม
ผม
อืม
ผมคิดว่าผมเอ่อแรปแรปพาร์ทอ๋อ
อ๋อ
เลยเลยยังมาก
อ๋อ
คำว่าเรื่อยๆใน rap part
เรื่อย
เรื่อยเรื่อย
ของเขาค่ะ
เรื่อย
เรื่อย
เรื่อยเรื่อย
ๆเรื่อย
เรื่อยเรื่อยเลย
อ๋อไทย
แต่แต่ฮันเก่งมากครับ
เรื่อยเรื่อย
แล้วภาษาภาษาเกาหลีเรื่อยๆคืออะไรคะชอนชอน
한,
아 천 천 히
한 국 어 천
เรื่อยๆเขาว่าเรื่อย
เรื่อยๆ 그냥 계속 계속 맞죠?
ชอนชอนค่อยๆป่ะ
한국어
อืมใช่ครับ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นภาษาเกาหลีก็น่าจะ계속
อืม
계속อย่างเงี้ยค่ะถ้าชอนชอนจะแปลว่าช้า
เคสุเคสุ อ๋อโอเค
อืมช้าช้า
ดูซีรีส์บ่อยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
ๆใช่
เออซึมซับไง
ๆ한 국 드라 마 자주 봐 서 그래서 한국어 좀
แล้วสำหรับ อ่า
โอ
อ๋อ
้
อืม
ภาษาเกาหลียังไงครับ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ฮันล่ะคำไหนสำหรับเรายาก
가장
อ๋อ
어려운 단어.
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีครับอ๋อ
ไม่มีเหรอโอ้โห
อ๋อไม่มีครับ
โอ้ย
ใช่
กรรมการเอิ้นโผล่จริงเก
เพราะจึงเกิ
ิ
น
น
ใครพูดกรรมการอึ้ง
คนนี้ฮะคนนี้
뭐야
ห้าวเธอไปรู้จักคำนั้นได้ยังไง
โรยโรย
ต้องคนนี้เลยฮะ
ร้อยสอง
ชอบสอนคำแบบแปลกๆให้
อ่ะ
อะไร
และและห้าวมีคำไหนยากมั่ง
เออ
เออ
ไม่มีครับ
นี
โอ
โอ้
่
้
ผมคิดว่าไม่มีครับ
เพราะเพราะว่าพวกเราชอบ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เลยเลย
เพราะว่าพวกเราชอบชอบมากครับ
ทุเรศทุเรศ
อืม
เขาเขาหูดีด้วยครับแล้วแบบเขาจะจำแบบกรรมการอึ้งตลอดแล้วพอมีวันหนึ่งเราไปห้างกันใช่ไหมครับแล้วก็แบบมีมีอ่าเขาประกาศในห้างว่าเชิญคณะผู้กรรมการผู้บริหารแล้วเขาแบบกรรมการกรรมการอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่คนละประโยคแค่มีกรรมการเหมือนกันเฉยๆไม่ต้องอึ้ง
เขาจะรอคำว่ากรรมการอึ้งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออกรรมการ
เออ พอแบบเออไปดูเพลงแรกนั่นคือฮาริกาลีแล้วก็มาเพลงเนี้ยมัน feel มันแตกต่างกันมากเลยนะอันนั้นคือแบบโอ้โหเต้นสะบัด
ใช่
ครับ
ระเบิดดนตรีอันนี้มันคือแบบเป็น feel เหมือนมีความมีความแบบ soft ลงมา
ครับ
ครับผม
เนื้อเพลงมันพูดถึงอะไรคะ
คือต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้ครับเป็นเพลงที่พวกเราตั้งใจทำเพื่อที่จะตอบแทนแฟนๆที่เขาแบบว่าติดตามพวกเราตั้งแต่
ไม่ใช่
อืม
เริ่มต้นอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อยากจะส่งเพลงนี้ให้กับทางเขาอะไรเงี้ยครับผม
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเพลงนี้ก็ได้ Exclusive Producer คือพี่กอฟใช่ไหมครับแล้วก็เอ่อได้พี่เอ่อโฟร์
ค่ะ
twenty-five hour มาเป็นโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยครับผมซึ่ง
อืม
ระหว่างที่ทำเพลงเนี่ยก็ผมก็มีการพูดคุยและเสนอไอเดียว่าแบบผมอยากจะแต่งท่อนแรปให้กับแฟนคลับอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
ก็เลยมีฮวีมาช่วยกันแต่งท่อนแรปอะไรเงี้ยครับซึ่งพี่โฟเขาก็ใจดีมากๆที่จะแบบเอออยากให้แบบเสนอไอเดียอะไรกันมาเพื่อจะส่งต่อให้แฟนๆก็คือเพลงนี้เราตั้งใจจะส่งถึงแฟนๆของพวกเราครับผม
อืม อืม คือเขาก็ open มากๆให้เราได้มีส่วนร่วมเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วก็ตัว เอ็ม วี พี่แนนแอบงงนิดนึงคือเหมือนนางเอก เอ็ม วี เป็นเหมือนเป็นแบบ costume เป็น เออาร์
เป็นเป็นเหมือน makeup artist อะไรอย่าง
อะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เงี้ยประมาณเนี้ยครับ
อ๋
อาร์ติส
여자 주인 공
อ
อืมนางเอก
역할.
ใช่ครับผม
นะเออแล้วแล้วหมายถึงว่าเขาคอยดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับแบบ
ใช่ครับ
เหมือนเหมือนที่เขาร้องว่า
เหมือน คือจริงๆแบบ
แบบเติมเติมจนล้นเนี่ยครับ
ใช่ครับคือจริงๆเราจะเราจะสื่อว่าเหมือนกับว่า
กรรมการอึ้ง
จริงเกิน
เออเราจะเราจะสื่อถึงว่าแบบแฟนคลับเงี้ยครับเขาก็ไปไม่ทันแล้ว
เติมตลอดเลยครับ
อุ้ย
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้วเอาใหม่
โรย
ต่อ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 
เกือบดีแล้ว
โอเคครับผมคือเราจะสื่อถึงว่า
เออ
<laughs> เราจะสื่อถึงว่าเออ
อ่ะอันนี้ part formal ไป
อ่าอ่าอันนี้
อ่าโอเค
เจมส์เริ่ม
จริงจังผมแต่ผมยังติดอยู่กับของรอย
หนึ่งสองสามตัด
ไปโอเคครับผมก็คือผมจะสื่อ เอ็ม วี เนี้ยผมว่าเราจะสื่อถึงประมาณว่าแบบเหมือนแฟนคลับที่เขาคอย take care เราอย่างเงี้ยครับผมช่างเอ่อนางเอก
อืม
เอ็ม วี ก็จะเหมือนกับคนที่คอย take care take care เราใน เอ็ม วีอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ครับคอยแบบจะดูใน เอ็ม วี ได้ก็จะมีแบบเขามาคอยยืนฟังมาคอย support คอยแต่งหน้าให้อะไรเงี้ยครับเราจะสื่อถึงแบบนั้นครับผม
แต่ในเวอร์ชั่นกรรมการอึ้งเป็นยังไงคะ
ก็คือแบบ ด้วยด้วยความที่เครื่องสำอางของเขาครับก็แบบ ซับตลอดเติมตลอดแบบมันมันไม่มันมีมันไม่มีที่ว่างแล้วครับมันล้นแล้วครับก็จะมันล้นแล้วครับพี่อะไรอย่างเงี้ยมัน
เออ
หาที่ว่างที่ให้เธอไม่ไหวใจกว้างแค่ไหนก็ยัง
เออเออ เออ
ก็ยังล้น
ล้นเออ้
โอ ก็คือมันแน่นไปหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เก่งมากอันนี้ไม่
เออ
เก่งมาก
ได้อันนี้ไม่ได้คิดอะไรกันมาเลยนะฮะ
ใช่ครับเพิ่งเพิ่งคิดออกเมื่อกี้นี้เลยแบบคือปกติเฮ้ยทำไมมีนางเอก เอ็ม วี วะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
เอ่อ
ทีนี้เอ้ยพอพี่มาถามแล้วก็เอ้ยเขา
อืม
position เป็นเลยเอา
เอาไม่รู้เดี๋ยวไม่คุยกับผู้กำกับอ่ะคุณอ่ะ ผมคุยกับผู้กำกับมาแล้ว
เออเคยเอาเพลงนี้ไปร้องโชว์แล้วหรือยังคะ
ครับผม
เคยครับที่ showcase ครับแล้วก็มีอีกหนึ่งงานเป็นสองงานนะครับ
เคยครับตอน showcase ครับผม
หรอล่าสุดคือวันไหนคะที่ไป
ครับผม
showcase มา
อ่ายี่สิบหกครับวันที่ยี่สิบหกสิงหาครับ
ยี่สิบหกสิงหาก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี้เอง
ใช่ครับเสาร์ที่
ใช่ครับใช่ครับ
ไปที่ไหนคะ
แล้วครับที่เอ็ม
เอ็ม บี เค ครับผม
บี เค ครับ
อ๋อแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับ
โอ้ เขาแฟนๆก็ร้องได้ครับเป็น
ถาม
ครับผม
ภาษาไทยใช่ครับร้อง
จริง
ใช่ครับ
เป็นภาษาไทยครับ
แล้วท่อนที่เป็นแบบของ member ต่างชาติแฟนคนไทยร้องชัดปะ
ชัดครับอ่ะแล้วจะมี fan chant ครับแบบว่าเหมือนอ่าเราจะ
ชัดครับผม เหมือนเป็นเขาเรียกคำสร้อยเหรอ
ไม่ใช่ครับแบบเหมือนเขาเรียกว่า ประเทศไทยเขาเรียกว่า อังกอร์เหรอ
อะไรอะ อังกอร์เหรอ
ใช่ไหมที่แบบว่าสมมติเราลองว่า
ยังไงอะ
응원법
อ๋อ flow flow flow
맞 죠? 한, 한
แบบ
เขาก็จะร้อง
국어 는 팬 찬
แบบ eating like a
flow flow ไปกับ เราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
king Kong but starving you
อืม
Serving
ฮาริ กัน
you say but hurt hurt my best friend this flame you fight like a
best friend
อ๋อก็เหมือน แบบคอรัสไปอะไรอย่าง
shadow you try
อ่า
ใช่
งี้
ใช่ครับเป็นคล้ายๆ
ครับ
Hive ของแรปอะครับเขาจะร้องแบบนั้น
ให้เขาอธิบายไหม
อ๋อ
ให้เขา
อืมอืมอืมแล้วอันนี้เจมส์กับรอยได้ไปเกาหลีกับจีนยังคะ
อ๋อครับ
ก็ process ทั้งหมดที่พวกเราถ่ายที่เกาหลีหมดเลยครับ
อ๋อใช่ซิงเกิลที่ผ่านๆมาคือเป็นโปรดิวเซอร์เกาหลีใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
รวมถึงล้นก็ถ่ายที่เกาหลีครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อืม
อืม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 โอเค
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ครับครับครับ
ใช่ครับ
<laughs> บรรยากาศการเอ๊ะ Overflow ถ่ายที่เกาหลีเหรอไอสตูนั้นอะ
ใช่ครับ
ใช่ครับถ่ายที่เกาหลี
ใช่ครับ
เอ็ม วี ของพวกเราทั้งหมดถ่ายที่เกาหลีครับ
ที่เกาหลีครับ
한 국에서 촬 영
อืมใช่
แล้วก็ record
맞 죠?
ที่เกาหลี
แล้วก็ซ้อมทุกอย่างที่เกาหลีครับ
นางเอกก็คนเกาหลีไหม
ใช่
ใช่
여자
ครับ
ครับ
주인공
อืม
อ๋
도 한국 인.
ล้นที่เกาหลีเลยครับ
ออืมอืมอืมตอนนี้เรา
ใช่ครับ
แค่สองคนคนไทย
มีชื่อ ฮะอะไรนะล้น
ล้นที่
ล้นที่
หน้าล้น
เกาหลี
เกาหลี
ความรักล้นเออ
ครับ
ครับผม
ตอนนี้เรามีชื่อชื่อดงชื่อดอมชื่อแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยคะ
ยังไม่มีเลยครับ
ใช่
팬 이
เขาเพิ่ง
ครับผม
름 이 있냐
เดบิวต์ด้วยเหรอเนาะ
ใช่ครับ
고?
ยังไม่อ่า
ยังไม่มีครับ
แต่ก็จริงๆก็อยากจะมีให้ครับแบบบางทีก็อาจอาจจะ
อืม มีคิดคิดเผื่อไว้ไหม
คือผมคิดว่า
มีคิดว่าไหมเซ็งคักไหม
อยากให้แฟนๆเขาลองเสนอกันมาดูก่อนว่าเขาอยากชื่อไหนกันอะไรเงี้ยครับผม
생각 하고 있는 이름 있 냐 고.
เออ
แต่เอาแบบ จริงๆก็ รอที่จะตั้งชื่อพวกเขาอยู่เหมือนกันครับผม
อืมอืมอืม
ใช่ครับจะได้เรียกถูกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แล้ว plan ต่อจากนี้อัลบั้มอัลบั้มของเราเนี่ยที่เป็นเดบิวต์อัลบั้มเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ซิงเกิลคะ
อืมอัลบั้มต่อไปเหรอครับ
อืม
อัลบั้มนี้ปะ
อัลบั้มนี้ครับอัลบั้ม
อ๋ออัลบั้มนี้
อัลบั้ม
นี้ก็จะมี
첫 문제
นี้
ทั้งหมดสามซิงเกิลครับ
는 총 몇 곡 있냐 고.
สามสามซิงเกิลครับคือหมดแล้วครับ
อ๋อเป็นมินิอัลบั้มอย่างงี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่า
เป็นแบบ first First
这个作品
percent ครับ one percent ใช่ครับ
ก็คือเปิดตัว อืม
ใช่ครับ one one percent the first single ครับผมใช่ครับ
ครับ first single ของ
อ่า แล้วหลังจากนี้ล่ะคะมี plan ทำงานอะไรยังไงกันต่อไหม
อืมหลังจากนี้
คือตอนนี้เราก็พยายามจะโปรโมทเพลงของพวกเราแล้วก็ตอนนี้เราก็มีอัลบั้มที่วางขายแล้วอะไรเงี้ยครับก็อยากจะทำ
อืม
process ตรงนี้ให้เต็มที่ก่อนอะไรเงี้ยครับผมส่วนเรื่องอัลบั้มต่อไปอะไรยังไงก็คือมีแน่นอนครับแต่แบบเราอยากทำตรงปัจจุบันให้เต็มที่ก่อนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะอยากรู้ว่าแฟนๆชาวเกาหลีอ่ะเขามี feedback มาถึงตัวฮันแล้วก็วีบ้างไหมว่าเพลงภาษาไทยที่คุณร้องเป็นยังไงบ้าง
한국인 팬 분한테 아 Overflow에 대해 피드백가 있으세요?
อืม
어떤 피드백 있냐고.
อ๋อผมคิดว่า Overflow เพลง เอ่อเมโลดี้ดีมาก
เมโลดี้ดีมาก
อืม
อืม
ทุกวันทุกเอ่อทุกเวลาใน my head อืม
อ๋อ
จำจำได้ <laughs> จำได้ทุกวันอ๋อ
คือแบบฟังติดหู
ใช่ครับมันติดหูใช่ไหมอืม
อืม ทนทนข้างหน้าบทุกวัน
ทุกวันครับ
อืมอืมแล้วก็คิดว่าภาษาไทยออกเสียงน่ารักมาก
อ๋อ เอ
อ่า
อ๋อชอบผมชอบภาษาไทย
อ ครับผม
ครับผม
ภาษาไทยก็ชอบคุณครับ
ผมปั้นมาดีไหมฮะ ผมปั้นมาดีไหมฮะ
ดีมากยอดเยี่ยม leader ล่ะครับ
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อ
피드백 어떠 냐고.
ครั้งอ๋อ ครั้งในอาเพลงไอตอนที่ตอนตอนนั้นที่ไทย อ๋อครั้งในอาเพลงแต่ ภาษาไทยยากมาก แต่
อืม
member
อืม
แล้วก็โปรดิวเซอร์ช่วย
อืม
ให้ผมครับ
อืม
อืม
แต่
อืม
ตอนนี้ภาษาไทย อ๋อนิดนิดเดียวเก่งเก่งครับ
อินอินชอนอินจอนอินอะไรเขา
เก่งครับ
인 정.
เรียกอินจองอินจอง
อินจง
อินจง
อินจองอินจองอินจองเทบับเทบับ
อินจงโอ้เก่งมากครับเทพะ
เฮ้แบบ เฮ้แบบ
กรรมการอึ้ง
พอจึงเกิน
โอ้จึงเกิน
ห้าวเหรอครับ
เนี่ย
แฟนเพลงชาวจีนพอได้ยินเราร้องภาษาไทยแล้วเป็นยังไงบ้าง
呃，中国粉丝听到你听听到你唱的泰文歌，觉得怎么样？有没有什么？
อืม อ๋อเอ่อ คนจีนแฟนชอบมาก
อืม
อืมเพราะว่า Overflow อืมเป็น เอ่อ มีความสุขเอ่อ
อืม
อืม
เพลงเออมีความสุขเพลงใช่ไหม
ใช่ใช่เพลงที่มีความ
เพลงเป็นเพลงฟังมีความ
เพลง
สุข
สุข
มีความ
เออ
เออ
สุขใช่เอ่อ เอ่อ เอ่อ
เดี๋ยวนะฮันหัวเราะเพื่อน
อะไรอ่ะ
왜 웃어요?
ภาษาไทย
No.
No, no, no.
ยากมากแต่ว่าพวกเราชอบฮิปฮอปกับภาษาไทยมาก
อืม
เอ่อ所以现在呃觉得还蛮简单的嗯ชอบมากครับ
ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าก็ชอบแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ
ค่ะ
อืม
อ่า
แต่หมายถึงว่าแฟนๆชาวจีนอะ feedback ที่มาถึงเราอะเขาฟังแล้วเขาบอกว่าไงบ้าง
อืม อืม อะไรนะ
呃，就是说，中国粉丝听了觉得你唱的怎么样？有没有 feedback？
嗯有没有可以可以进มา
啊，很喜欢，因为其实，呃，我们其实我们的歌曲暂时还没有在中国宣传，
อืม
靠在那个靠在那个。
ไม่เข้าใจค่ะก็พยักหน้าไปก่อน
<laughs>
พอดีว่าเพลงเนี่ยอาจจะยังไม่ได้โปรโมทในจีนก็เลย
อ๋อเหรอ
ใช่ 但是
ใช่
但是我们的 Overflow 一出来过后，因为有一些中国粉丝，其实他们是追泰语的，然后他们竟然会把 Overflow 的这首歌，然后把我的片段截取了放在中国的 TikTok 上面，然后去推给大家推，然后所以说我觉得其实我觉得这就是 T-pop 的力量吧。然后我们觉得我们接下来也会把更多 T-pop 的歌曲、泰语的歌曲带给大家，也希望大家能够爱上 T-pop。嗯，
อืม
ก็คือเขาบอกว่าอย่างจริงๆแล้วเนี่ยเพลงเนี้ยคือไม่ได้ไปโปรโมทที่จีนโดยตรงนะครับแต่ว่าก็จะมีแฟนจีนหลายๆคนที่เขาแบบติดตาม
ครับ
T-pop ในไทยอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเออเพลงของ Overflow เนี่ยมันเป็นเพลงที่เพราะอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็ตัดท่อนโดยเฉพาะบางท่อนหรือว่าท่อนที่แบบ พีคๆอย่างเงี้ยครับเอาไปโปรโมทใน TikTok ของจีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้
อืม
เขาได้เห็นว่านี่คือพลังของ T-pop เนาะพลังของ
อ่า
ใช่พลังของความเป็น T-pop อะครับเขาก็เลยคาดหวังว่าเขาจะสามารถมีโอกาสได้ทำผลงานดีๆแล้วก็สามารถที่จะโปรโมท
ค่ะ
T-pop ตรงเนี้ยครับออกสู่สาธารณชนออกสู่หลากหลายชาติให้มากขึ้นอย่างนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับ
ว่า
อืม
อืมว่าว่าทุกคนชอบครับ
ค่ะ โอเค
อืม
ฝากเพลง Overflow ไว้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
오버 노래 홍보 부탁드립니
ผมเหรอ
อืม
다.
ใครก็ได้ค่ะเป็นตัวแทนอืม
โอเคครับก็อยากจะฝากถึงแฟนเพลงของพวกเราทุกคนนะครับ ก็อยากให้ไปช่วยกันฟังเพลง Overflow เยอะๆ เพราะว่าพวกเราตั้งใจทำงานกันมากครับผม แล้วก็ตั้งใจที่จะมอบให้แฟนๆทุกคนครับผม ก็ไปปั่นวิวกันเยอะๆครับ ผมเองก็ช่วยปั่นกันทุกวันอยู่เหมือนกันครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้อ่าเพลง Overflow ของเรานะครับก็มีอ่า challenge ครับเป็นอยู่ที่ใน TikTok Challenge เป็นท่าเต้นน่ารักน่ารักครับให้อยากให้ทุกคนแบบเต้นแล้วก็แท็ก
อืม
Plan B มาครับพวกเราก็
รอดู
ดูใช่ครับ
ใช่ครับผมจริงๆ
อืม
ตอนนี้ก็มีแท็กกันเยอะแล้วครับ
ค่ะ
ผมก็ดูทุกคลิปเลยครับผม
อืมอืมอืมแล้วก็ก่อนจะลากันไปวันนี้นะคะอยากจะได้ฟัง
ใช่ครับผม
Plan B ร้อง Overflow แบบสักหนึ่งฮุกสดๆเอาแบบขอแบบเพราะพริ้งหูเคลือบทองฝังเพชร
อ่า
오버플로우 선작 불러주 세요.
ช่างช่าง
อืม
อืม
อ่า
โอเค
อ่ะบี
five
Five, six, seven.
six seven go.
ทนเธอเทความรักจนล้นจนล้นในใจล้นไม่ไหวให้เก็บยังไง Overflow overflow flow flow Yeah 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 oh baby หาที่ว่างให้ทำไม่ไหวใจกว้างแค่ไหนก็ยังล้น
ใจกว้างแค่ไหนก็ Yes baby.
นี่ใจกว้างแค่ไหนก็ยังล้นนะคะนี่คือ Plan B นะคะแล้วก็หวังว่าเดี๋ยวซิงเกิลหน้าๆเราจะได้มาพูดคุยกันอีกนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ